สวัสดีครับ วิดีโอนี้นะครับผมจะแนะนำเกี่ยวกับการเทรด binary option กับ Broker IQ Option นะครับ อันนี้จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับเราสามารถปิดออเดอร์ก่อนได้นะครับ ที่จะหมดอายุสัญญาเวลาเราเทรดใน ไอ คิว เนี่ยนะครับ แต่การที่เราจะเทรดแล้วสามารถปิดออเดอร์ก่อนที่จะหมดอายุสัญญาได้นะครับ คือเราต้องต้องเทรดในคอมของเราเท่านั้นนะครับ ถ้าเทรดผ่านมือถือผ่าน iPad iPhone พวกนี้จะทำไม่ได้นะครับ ต้องเทรดผ่านเว็บหรือผ่านโปรแกรมเทรดนะครับ ไม่ <coughs> ไม่ได้เทรดผ่านแอปนี้เวลาเราเปิดออเดอร์นะครับ สมมติว่าอันนี้เราเปิดออเดอร์ผมจะเปิดออเดอร์ในอายุสัญญาที่ห้านาทีแล้วกันสมมติว่าผม put นะครับ put ไปร้อยเหรียญ อันนี้ก็จะ อันนี้เมื่อกี้เทรดเป็นเป็นแบบเทอร์โบนะครับ อายุสัญญาสูงสุดแค่ห้านาทีนะอันนี้จะเป็นการเทรดแบบ binary นะครับ อายุสัญญาตั้งแต่ สิบห้า นาทีขึ้นไปนะครับ นี่ก็ลอง put ดูนะครับเมื่อเรา put put แล้วนะครับ เมื่อเราเปิดออเดอร์แล้วไม่ว่าจะ put หรือจะ call นะครับ ผมลองตัวนี้ด้วยดีกว่าเมื่อเราเปิดออเดอร์ไปแล้วนะครับ จะสังเกตว่าตรงเนี้ยมันจะขึ้นมา อย่างอันนี้ผมเลือกให้หมดอายุสัญญา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีก็คืออีกอีกสิบหกนาทีนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ มันจะขึ้นบอกว่าเรา sell นะครับ ถ้าเราคลิกตรงเนี้ย บอกว่าถ้าเราปิด sell ตรงเนี้ย เราจะขาดทุนไป ศูนย์จุดหนึ่งแปด เหรียญกับจากที่เราลงทุนไปนะครับ เราลงทุนไปหนึ่งเหรียญอ่าเงินจะกลับคืนมาเราไม่ไม่ไม่ถึงเหรียญนี้เดี๋ยวผมเปิดใหม่ดีกว่า ผมพุทไปสักร้อยเหรียญพุทไปปุ๊บนะครับรอประมาณห้าวินาทีนะครับ หลังจากนั้นระบบจะขึ้นมานะถ้าเราปิดออเดอร์ก่อนนะครับ ก็คือเราจะขาดทุนอยู่สิบแปดเหรียญนะครับ มาดูตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราให้มันเวลามันไปเรื่อยๆนะครับ นี่อันนี้คือเราพุทใช่ไหมครับเราพุทก็คือซื้อลงถ้ากราฟมันขึ้นไปเรื่อยๆตัวลบตัวเลขที่ลบตรงนี้มันจะลบมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ากราฟมันลงมาเรื่อยๆมันถูกทางเราเนี่ยครับเนี่ย ออเดอร์เราก็จะจากลบสิบเก้ามันก็จะเปลี่ยนไปนะครับมันจะลบลบน้อยลงนะครับ เนี่ยเราสามารถปิดออเดอร์ก่อนได้นะ อันนี้ถ้าเราจะปิดเราก็จะขาดทุนอยู่ดูนะครับ ขาดทุนไป สิบเอ็ดเหรียญนะครับเมื่อกี้ อันนี้เราลองปิดดูนะครับ ผม อันนี้ ระบบบอกว่าเราลงทุนไปร้อยเหรียญนะครับ ตอนนี้คือเราผิดทางนะครับถ้าเนี่ยถ้าถ้าผิดทางเราปล่อยให้หมดอายุสัญญาเราก็จะจะลบนะครับตอนนี้มันบวกแปดสิบ ถ้าเราปิดนะครับรอดูนะครับว่า จากหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับตอนนี้ผมมีอยู่หกร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะยอด balance ถ้าผมปิด เจ็ดร้อยห้าสิบสามนะครับเอาเจ็ดร้อยห้าสิบสาม ลบ อ่าเนี่ยผมได้คืนมาเจ็ดสิบหกเหรียญนะครับ อันนี้คือได้คืนมาเจ็ดสิบหกเหรียญแต่ถ้า เราปล่อยให้กราฟลงมาเรื่อยๆเนี่ยครับ ตรงลบตรงนี้มันก็จะกลายเป็นบวกนะครับ ยิ่งถ้ากราฟลงมาเรื่อยๆเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเราปล่อยให้มันหมดอายุสัญญาเราเทรดไปร้อยเหรียญนะถ้าจบอายุสัญญาเนี่ยเราจะได้กำไรมาแปดสิบสองเหรียญ นะเพราะจ่าย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราสามเราจะปิดออเดอร์นี้ก่อนหมดอายุสัญญานะครับเราก็ทำได้นะครับอันนี้คือมันเป็นการลดความเสี่ยงลง นะ แต่ ถ้าเราปิดอายุสัญญาก่อนเราต้องดูนะครับว่า กราฟมันเป็นไปในทิศทางที่เราวิเคราะห์หรือเปล่านะถ้า มันขึ้นไปเยอะๆเนี่ยนะครับถ้าเราเราพุทเราซื้อลงเราดูท่าแล้วว่าออเดอร์เนี้ยยังไงเราแพ้แน่นะครับสมมติเราเทรดไปร้อยเหรียญเนี่ย เราปิดเราอาจจะได้คืนมาสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เหรียญนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับสมมติว่าเราซื้อลงอย่างเนี้ยนะเนี่ยผมพุทไปร้อยเหรียญแล้วก็ไอ้กราฟมันลงเริ่มลงมาเรื่อยๆนะครับแล้วผมรอให้มันจบอายุสัญญาก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับพอมันจบอายุสัญญาเนี่ยผมจะได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบสองเหรียญพร้อมทุน นะครับทีนี้ ถ้าผมไม่รอให้มันจบอายุสัญญานะครับ ถ้ากราฟมันลงมาเรื่อยๆนะครับยิ่งมันลงมาห่างจากราคาที่ ผมเข้าไปเซลล์หรือว่าพุทยิ่งมากเท่าไหร่ไอ้ตัวเลขตรงนี้มันจะจากลบสิบแปดมันจะเหลือลบสิบจนกลายเป็นบวกนะครับตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับให้เราดูตัวเลขตรงนี้เป็นหลักนะครับ อันนี้คือ วิธีการ ปิด ออเดอร์ก่อนที่จะหมดอายุสัญญานะครับคือทำอย่างนี้นะครับ แต่ การ พอพอเวลามันใกล้จะหมดอายุสัญญาประมาณสองนาทีนะครับระบบจะไม่ให้เรา ปิดอายุสัญญาก่อน ระบบจะไม่ให้เราปิดอายุสัญญาแล้วนะครับก็คือรออย่างเดียวเลยนะครับ เพราะนั้นถ้าเราจะจะปิดออเดอร์ก่อนที่จะหมดอายุสัญญาเราก็ต้อง เขาเรียกว่าพยายามก่อนปิดก่อนที่จะหมดอายุสัญญาประมาณ สองนาทีนะช่วงช่วงเวลาเนี้ยเราสามารถเข้าไปปิดออเดอร์ตรงนี้ได้ โอเคนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่เทรด ใน Q Option นะครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปสวัสดีครับ